กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะ ช่วงนี้มาอัปเดตกันหน่อยค่ะสำหรับสถานการณ์ราคาทองคำแล้วก็ปัจจัยที่จะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของราคานะคะ เช่นเคยแขกรับเชิญประจำช่วงนะคะ มาพูดคุยกับเราเป็นประจำทุกสัปดาห์เลยค่ะต้อนรับคุณเบญจมามาอินนะคะผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จาก วาย แอล จี อยู่ในสายแล้วคุณเบญสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแพรวค่ะ
อัปเดตสถานการณ์ราคาทองคำกันนิดหน่อยนะคะหลังจากที่สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสัปดาห์ที่ผันผวนอยู่เหมือนกัน
ถูกต้องค่ะทองคำผันผวนมากนะคะสัปดาห์ที่แล้วทั้งขึ้นแล้วก็ลงในสัปดาห์เดียวกันค่ะมีการขึ้นไปแต่ระดับสูงสุดในระหว่างสัปดาห์บริเวณ สองพัน กับอีก สิบห้า เหรียญนะคะก่อนที่จะร่วงลงแรงหลังจากนั้นเอ่อแล้วก็แต่ระดับต่ำสุดในระหว่างการซื้อขายของวันศุกร์บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ยู เอส ดอลลาร์ ต่อออนซ์นะคะจะเห็นได้ว่าตั้งแต่ไฮจนมาถึงโลของระหว่างสัปดาห์เนี่ยเคลื่อนไหวประมาณร้อยเหรียญเลยค่ะคุณแพรว
ค่ะ
เบื้องต้นทองคำยังได้รับแรงกดดันจากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์นะคะหลังจากที่ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยออกมาดีเกินคาดค่ะรวมถึงเศรษฐกิจในฝั่งยูโรโซนก็ดูเหมือนว่าจะสูญเสียแรงผลักดันนะคะเห็นได้จากตัวดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตแล้วก็ภาคการบริการของฝั่งยูโรโซนทั้งในแง่ของฝรั่งเศสแล้วก็เยอรมนีเนี่ยต่างออกมาแย่เกินคาดเป็นปัจจัยสำคัญที่กดดันยูโรให้อ่อนพอยูโรอ่อนก็ทำให้ดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าเพิ่มเติมจนเป็นปัจจัยกดดันทองคำค่ะแต่เห็นได้ว่าพอทองคำมีการย่อลงมาก็มีแรงซื้อคืนนะคะแต่ทั้งนี้นั้นค่ะการดีดตัวยังค่อนข้างจำกัดค่ะคุณแพรวนักลงทุนก็ยังต้องระมัดระวังการแกว่งตัวของราคาทองคำอีกครั้งหนึ่งรวมถึงสัปดาห์นี้ค่ะมีปัจจัยหลายๆปัจจัยที่นักลงทุนทองคำจะต้องจับตาโดยเฉพาะในช่วงปลายสัปดาห์คุณแพรว
ค่ะ คือเรื่อง
เรื่องที่ว่านะคะเกิดขึ้นในช่วงประมาณวันพฤหัสวันศุกร์ค่ะคุณแพรว
ค่ะ
เริ่มต้นจากเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐก่อนค่ะในระหว่างสัปดาห์มีหลายตัวเลขที่น่าจับตามองนะคะ
อืม
โดยเฉพาะในช่วงวันพุธพฤหัสศุกร์นะคะอย่างวันพุธเองเนี่ยก็จะมีการเปิดเผยตัวยอดสั่งซื้อสินค้าคงทนพฤหัสจะมีการเปิดเผยประมาณการครั้งที่สอง จี ดี พี ประจำไตรมาสสองของสหรัฐรวมถึงจำนวนผู้ขอดำเนินการการว่างงานรายสัปดาห์ค่ะวันศุกร์ก็จะเป็นตัวเลขเกี่ยวกับเงินเฟ้อแต่อีเวนต์สำคัญจะเกิดขึ้นในวันพฤหัสกับวันศุกร์ค่ะวันพฤหัสประมาณ
ค่ะ
สองทุ่มสิบห้า นะคะให้จับตาถ้อยแถลงของคนนี้เลยค่ะนายเจอโรม พาวเวลประธานเฟดค่ะคุณแพรวเขามีการที่จะเปิดมีการปราศัยนะคะในการเปิดการประชุมแจ็คสันโฮลค่ะตลาดกำลังจับตามองว่าพาวเวลจะมีมุมมองเกี่ยวกับเศรษฐกิจยังไงจะมีการส่งสัญญาณเกี่ยวกับการเปลี่ยนกรอบนโยบายเรื่องของเงินเฟ้อหรือเปล่านะคะซึ่งถ้ามีเนี่ยอาจจะเป็นปัจจัยสำคัญที่หนุนทองคำได้ค่ะคุณแพรว
ค่ะ อืม
กับการถ้าหากว่าไม่มีจะเป็นรูปแบบการเคลื่อนไหวคล้ายๆกับวันที่มีการเปิดเผยรายงานการประชุมเฟดค่ะก็คือตลาดจะผิดหวังแล้วก็ทองคำก็ร่วงลงนะคะอีกหนึ่งอีเวนท์ที่สำคัญนะคะจะเกิดขึ้นในช่วงประมาณวันพฤหัสตามเวลาสหรัฐหรือประมาณวันศุกร์ตามเวลาไทยค่ะประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะมีการปราศัยนะคะไลฟ์สดที่ทำเนียบขาวค่ะจะเป็นการรับการเสนอชื่อในฐานะตัวแทนพรรครีพับลิกันเพื่อลงชิงชัยประธานาธิบดีเป็นสมัยที่สองค่ะคุณแพรว
ค่ะ อื
ต้องจับตาว่าในงานนี้เนี่ยทรัมป์จะมีการแสดงความเห็นยังไงค่ะคุณแพรวถ้ามาหากว่ามีการแสดงความเห็นในเชิงเชิงลึกนะคะในแง่ของเกี่ยวกับจีนเอ่ยเกี่ยวกับนโยบายอื่นๆเอ่ยก็อาจจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของทองเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นปลายสัปดาห์นี้อาจจะเป็นตัวชี้วัดค่ะว่าทองจะอ่อนตัวลงต่อกับฐานลึกหรือว่าจะดีดตัวขึ้นแรงค่ะคุณแพรว
ม ค่ะ อืม งั้นแบบนี้เราควรจะยังไงดีคะ จะรอไปถึงช่วงนั้นก่อนให้มันชัดเจนก่อน หรือจะยังไงดีสำหรับกลยุทธ์ในการลงทุนช่วงนี้
ถ้ารับความเสี่ยงได้น้อยแนะนำว่าอาจจะรอผ่านพ้นช่วงนั้นไปก่อนแล้วค่อยเข้าตลาดนะคะแต่ใครมองว่ารับความเสี่ยงได้มากตามราคาแล้วก็ตั้ง
ค่ะ
stop loss ได้ก็อาจจะใช้โอกาสนี้เป็นโอกาสในการเก็งกำไรค่ะทั้งนี้นั้นค่ะเราประเมินว่าถ้าหากทองคำมีการอ่อนตัวลงมานะคะคุณแพรวถ้าไม่หลุดในโซน
ค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ถ้าตีเป็นราคาไทยก็ราวๆ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สองหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบ อาจจะใช้เป็นจุดในการแบ่งพอร์ตเข้าซื้อในระยะที่สั้นนะคะที่สำคัญต้องตั้ง stop loss ค่ะแนะนำว่าให้ตัดขาดทุนทันทีนะคะถ้าหากว่าทองคำมีการหลุดระดับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด หรือระดับราคาราวๆ
อืม
สองหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำค่ะพอทองคำมีการดีดตัวขึ้นจะเห็นได้ว่ามีการดีดตลอดนะคะดีดตัวขึ้นถ้าไม่ผ่านโซน
ค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก นะคะแนะนำว่าขายทำกำไรออกไปก่อนค่ะลดความเสี่ยงของพอร์ตลงทุนยกเว้นว่าถ้าผ่านประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ไปได้ค่อยถือต่อรอขายแนวต้านถัดไปในโซน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ยู เอส ดอลลาร์ ที อาร์ ค่ะคุณแพรว
โอเค ได้ค่ะ ชัดเจนครบถ้วนวันนี้ขอบพระคุณคุณเบญจมามากนะคะ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ